วันศุกร์วันนี้ไม่มีอะไรมากมาย อยากจะมาแนะนำเมนูอีกเมนูหนึ่งจ้า ต้มยำไข่แก้มแซลมอนนะคะทุกคน จะเป็นข้างแก้มของแซลมอนนะคะทุกคน พอดีแฟนซื้อมาโลละ 80 บาทนะคะ มาต้มยำให้แฟนทานนะคะทุกคนค่ะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยจ้าทุกคน ต้ม พอน้ำเดือดเสร็จแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยจ้า แก้มปลาแซลมอนลงไปนะคะ นี่จ้า ใส่ประมาณ 300 หรือว่า 400 กรัม หรือว่า 4 ขีดนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปจ้าทุกคน ใส่ไปเยอะๆ มันจะได้ออกสีสันสวยๆ นะคะทุกคน ออกเปรี้ยวด้วยนะคะทุกคน อมเปรี้ยวอมหวานนะคะทุกคน คุเลคุเลสักหน่อยนะคะทุกคนค่ะ ปรุงรสเลยจ้า ก็ใส่ผงนัว รสดี แล้วก็ใส่เกลือครึ่งช้อนชาแค่นั้นนะคะ ใส่ทั้งหมด 3 อย่าง อันดับที่ 4 คือมะนาว มะนาวเราจะไปไอ้นี่ทีหลังนะคะ ใส่ทีหลังนะคะทุกคน มะนาวเราใส่ทีหลังจ้า บีบตอนปิดไฟนะคะ เราถึงจะมาบีบมะนาวใส่ จะให้มันออกเปรี้ยวนะคะทุกคน นี่ต้มไปเรื่อยๆ เลยจ้ะค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกตามลงไปเลยจ้า พริกเราจะใส่ทีหลัง ใส่พริก ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วใส่นี่จ้ะ คือใบกะเพรานะคะทุกคน ต้มยำบ้านๆ นะคะทุกคน แซ่บๆ เลยนะคะ นี่เมนูมาแนะนำอีกเมนูก็นี่ค่ะ ต้มยำปลาแซลมอนนะคะทุกคนจ้า